ปัญหาเย็บแล้วฝีเข็มกระโดดนะคะ เย็บไม่ติดฝีเข็มไม่สม่ำเสมอค่ะ เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ สาเหตุแรกค่ะ อาจจะเกิดจากการร้อยด้ายบนร้อยด้ายล่างไม่ถูกต้องนะคะ ให้ตรวจสอบการร้อยด้ายด้านบนกับร้อยด้ายด้านล่างอีกหนึ่งครั้งนะคะ สาเหตุที่2ค่ะ ใส่เข็มไม่ถูกต้องนะคะ ปลายเข็มงอหรือทื่อ หรือใช้เข็มผิดประเภทนะคะ ควรใช้เข็มจากบ้านของเบอร์นีน่านะคะ ควรเปลี่ยนเข็มใหม่นะคะ และใส่เข็มให้ถูกด้านค่ะนำด้านแบนไว้ด้านหลังแล้วดันขึ้นให้สุดแกนเข็ม ขันน็อตให้แน่นด้วยนะคะ สาเหตุที่3นะคะ ใช้เข็มผิดประเภทค่ะ เลือกใช้เบอร์เข็มที่ไม่เหมาะสมกับเนื้อผ้านะคะ ควรเลือกใช้ชนิดของเข็มและเบอร์เข็มให้เหมาะสมกับเนื้อผ้านะคะ ถ้าเย็บหนังควรใช้เข็มเย็บหนัง เย็บผ้ายีนควรใช้เป็นเข็มเย็บผ้ายีนนะคะ เย็บผ้ายืดควรใช้เป็นเข็มเย็บผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดค่ะจะเป็นผ้าที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ หากเราเอาเข็มเย็บผ้าธรรมดาที่มีปลายแหลม ไปเย็บฝีเข็มจะกระโดดเป็นช่วงๆ เย็บไม่ติดบ้างนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นเข็มเย็บผ้ายืดโดยตรงค่ะ โดยเข็มเย็บผ้ายืดของเบอร์นีน่านะคะ จะมีอยู่ 2 เบอร์ค่ะ มีเบอร์ 75/11 สำหรับผ้ายืดแบบบาง และ 90/14 สำหรับผ้ายืดแบบหนาค่ะ สาเหตุที่ 4 ค่ะ ใช้ด้ายที่ไม่มีคุณภาพนะคะ เส้นด้ายไม่เรียบเป็นปมค่ะ ควรเลือกใช้เส้นด้ายที่มีคุณภาพดีนะคะ ตัวเส้นด้ายเหนียว แล้วก็ตัวเส้นด้ายเรียบเนียนแบบนี้ค่ะ